อัดความเดือดเพิ่มไปอีกหนึ่งคู่ในศึก ONE นัดใหญ่ ONE ลุมพินี 114 ที่จะระเบิดความมันในวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายนนี้ โดยประกบนักสู้ที่แฟนมวยชาวไทยเรียกร้องอยากเห็นขึ้นมาลุยบนสังเวียน ONE ลุมพินีมากที่สุดคนหนึ่ง อย่างปตท.วรุจิระวงศ์จอมบู๊ใจเกินร้อยจากชลบุรี ที่จะมาดวลกับเอเลียส อับเดลาลี นักชกดาวรุ่งจากฝรั่งเศสในกติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์สำหรับปตท.วรุจิระวงศ์คือหนึ่งในนักชกดาวดังของเวทีมวยไทยไฟท์ที่มีจุดขายในเรื่องของสไตล์การชกบู๊ดุดันเปิดหน้าแลกแบบไม่มีคำว่าถอย จนทำให้แฟนคลับติดตามผลงานค่อนข้างเยอะ และด้วยลีลาการชกสุดเดือดจึงทำให้ปตท.กลายเป็นหนึ่งในนักชกที่แฟนมวยทั่วประเทศ อยากจะเห็นเขามาวาดลวดลายบนสังเวียนของ ONE ลุมพินีมากที่สุดคนหนึ่งตลอดช่วงที่ผ่านมาส่วนผลงานความสำเร็จของปตท.บอกได้คำเดียวเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะเขามาพร้อมกับดีกรีแชมป์มากมายอาทิ แชมป์มวยรอบอีซูซุคัพครั้งที่ 26 แชมป์มวยคาดเชือก 3 สมัย และแชมป์มวยไทยในรูปแบบนวมใหญ่ 1 สมัย จากเวทีไทยไฟท์ที่คงต้องรอดูกันว่าประสบการณ์ที่โชกโชนในการชกคาดเชือกของปตท.จะช่วยทำให้เขาปรับตัวในการชกนวมเล็ก เปิดนิ้วขนาด 4 ออนครั้งแรกในชีวิตได้ดีแค่ไหนในไฟท์เปิดตัวครั้งนี้ ด้านน้องใหม่วัยหนุ่มสดอย่างเอเลียสวัย 22 ปีที่จะเป็นคู่ชกกับปตท.จะประมาทไม่ได้ เพราะเขาก็มาพร้อมกับดีกรีแชมป์คิกบ็อกซิ่งหลายรายการ และก็ได้ชื่อว่าเป็นนักมวยดาวรุ่งของฝรั่งเศส แถมมีสไตล์การชกบู๊ดุดันไม่แพ้ใคร บอกได้เลยว่าไฟต์นี้เขาพร้อมทุ่มสุดแรงเกิด เพราะหากเอาชนะมวยไทยดาวดังอย่างปตท.ไปได้ ก็จะส่งผลให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังไปทั่วโลกในทันทีหลังจากตั้งตารอข่าวดีมานานปตท.พร้อมมาปรากฏตัวครั้งแรกบนสังเวียน ONE ลุมพินีเพื่อพิสูจน์ตัวเองบนเวทีการแข่งขันระดับโลก ซึ่งก็ต้องติดตามกันว่ากำปั้นดีกรีอดีตแชมป์ไทยไฟท์คาดเชือกและแชมป์มวยรอบอีซูซุคัพครั้งที่ 26 จะสามารถฝ่าด่านเอเลียสเพื่อแจ้งเกิดตั้งแต่ไฟท์เปิดตัวได้เลยหรือไม่ งานนี้แฟนมวยตัวจริงต้องไม่พลาดโดยแฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมศึกใหญ่นัดนี้ในราคาพิเศษเริ่มต้น 1,000 บาทผ่านไทยทิเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.หรือรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 เริ่มตั้งแต่ 20:30 น.